มิสแกน
เราควรเราควรเตะเขาออกดินนะคะ
มีคนดึงฮะเขาแน่ใจเหรอว่าจะเอาอีกไปด้วยอะ Are you sure? แน่ใจเหรอ
หนูว่าหนูหนึ่งปะ
แน่ใจ <laughs> เครียดแฮะจู่ๆความเครียดก็เพิ่มขึ้น เขาแบนชาโดว์หมดเลยอ่ะ <laughs> เอ๊ะ หรือว่าคนที่แชร์มีแค่อีกคนเดียว เราแบกเองค่ะ มิสแกนบอกแบกว่ะ ได้ ถ้าถ้าถ้างั้น ถ้าเขาจะแบกอีกจะตามนั้นนะ อีกจะทำตัวเป็นตัวถ่วง ล้อเล่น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  จะว่าเหรอ ถ้าฉันจะตัวถ่วงแล้ว มันก็ไม่ดีอะดิ เอ้ย โอ้โห คือพูดจริงๆนะ ไม่ได้แบบว่าเรียก เอ่อ เรียกฟออะไรขนาดนั้น อีกปกติอีกไม่ได้คนคนเรียกฟอเรียก donate เรียกอะไรเลย แต่ว่า ไม่อยากที่จะพลาดคอมเมนต์ของทุกคนเลยจริงๆ แล้วมันแย่มากเลยเนาะที่แบบว่าสตรีมเมอร์ไม่อ่านคอมเมนต์อะ ตามจริง ไหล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  อีทาแฮะ ไม่ได้หรอก ทางไม้แฮะ เขานึกว่าดัก ไม่ถึงหรอกนะ ดึงมาสิ หรืออีกไม่ควรไปจากตรงนี้นะ โดดเฉยเลย ครับผมน่ารักดี <laughs> น่ารักดี น่ารักดี ยิงไม่ถึง เอ้ย ถึงด้วยว่ะ แต่ไม่เทเลอร์ <laughs> น่ารัก เขาเป็นคนที่น่ารักมากเลยนะ ของหมด จะหมดแล้วอ่ะ ของละหนึ่ง ดัก เห็นนะ ฉันเห็นนายนะ ไปแล้ว ไม่จ่ายเทเลอร์แล้วกัน โดนดึงอ่ะ นี่เสียดายของมากเลย ไม่อยากจ่ายตะขอหนึ่งอ่ะ เผื่อใช้หลังจากนั้น ตะขอครั้งแรก เออ ได้ใช้ตะขอครั้งแรกที่เห็น จริงเหรอ ปกติไม่เห็น คนไม่เห็นอีกใช้ตะขอเลยโอ้ วันนี้คนอีกร้องหรือยัง อีกเรายังไม่ร้อง อุ้ยเอมิวลูกรักเรา อุ้ยจริงเหรอเมนเอมิวเหมือนกันเหรอ ดีจังเลย อีกกำลังจะติด tier C แล้ว โดนดึง โดยไม่ต้องใช้เด็กเลยอะสบายจัง สบายจังไม่ต้องใช้เด็กเลย อืม ดัก ยังไปจากตรงนี้มาลอย อ่ะไล่ไล่อยู่ไล่อยู่ โดดมา พังมาให้แสดงว่าหมดของแล้วสินะ ไม่ ไว้ก่อนแล้วกัน วิธีทำให้ไม่อ่าไม่ไม่เป็นเมนฮะฮะ ฮะ ฟังเสียงคนอีกร้องเหรออีกลงแรงอีกเข้มเข้มขรึมมากเลย
จบแล้วเกมโคตรนาน
แย่แล้วว่ะ โอเคไม่แย่แล้วปะโถเอ้ยจอสั่นเลย
เมื่อเราบอกว่าเกมท้ายมันมักจะยาวนานเสมอ
อืมหมดของพอดี กำแพงสูงมันเป็นที่ที่ดีสำหรับการเล่นกับอีทากวาดิ บิง รีบไปแล้วเข้า เอาต่อฮะ <laughs> พุงติดอ่ะ งี้ งี้พุงติด โอเค ลงไม่ทัน ไม่ทันนะครับ สุดใครแบกใครวะเนี่ย <laughs>